เดี๋ยวอดีตสามีเขาจะมาซ่อมอะไรข้างหลังให้นู่นนะคะ เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง บ้านหลังนี้มันบ้านมันเก่าอ่ะ ไม่มีคนอยู่ตั้ง 7-8 ปี มันก็เลยแบบเก่าร้าง สุดยอดอ่ะ ไม่รู้ตาเอากุญแจไว้ไหนเมื่อกี้ เดี๋ยวเผื่ออดีตสามีมาเขาจะมาซ่อมเครื่องทำน้ำร้อนให้นะคะทุกคน ฉันเอากุญแจไปไว้ไหนเนี่ย แจหน้าบ้าน เดี๋ยวกำลังไลฟ์สดอยู่ อ๋อ เรียกอีก เนาะ สวัสดีทุกคนนะคะ กราบจุงกะสวัสดีแม่อបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាเด้อ เจลอสนุกสุขสบายจ้ะ เดี๋ยวตากำลังจะหากุญแจ จะหากุญแจให้ ไม่รู้เอาไปไว้ไหนเนี่ย โอ้ยเนาะ จริงเลย ซุ่มซ่ามอ่ะ เรื่องซุ่มซ่ามนี่ยกให้เขาเลยนะ สาวตาเนี่ย ซุ่มซ่ามสดลวดนี่ที่หนึ่งเลย อะไรของนายไม่รู้ หากุญแจแป๊บหนึ่งคน กุญแจ เนี่ยไม่เห็นน่ะ รู้ไว้ไหน โอ้ เอาไว้ไหนหนอ กุญแจ เดี๋ยวถ้าได้ไลฟ์สดแล้วก็ต้องลุกขึ้น ไปเปิดประตูอีก ค่อยเอาไว้ใส่ละบาด ก็เห็นเด็ก ไม่เห็นนะ ค้างไว้ตรงประตูหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แป๊บหนึ่ง มากุญแจหน้าบ้านก็ไม่เห็น ไม่เห็นเด้ โอ้ Where is my หากุญแจแป๊บหนึ่งเด้อท่านทุกคน แป๊บหนึ่ง ทั้งกุญแจรถ กุญแจไอ้เนี่ย มอเตอร์ไซค์ แจหน้าบ้าน อยู่นี่ กุญแจหน้าบ้านมันไม่เห็นน่ะ เดี๋ยวพ่อเลโอมา บ่เห็น ค่อยเอาไปไว้ใส่ละพี่น้อง เปิดไลฟ์เข้ามาวิ่งหากุญแจ โอ้ เชื่อ เชื่อ อยู่ใส อยู่ใส บ่มีนะนี่ แป๊บหนึ่งนะ <laughs> ทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฉันขอปิดไลฟ์แค่แป๊บหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวไปหากุญแจก่อนนะคะหากุญแจก่อนนะคะทุกคนแป๊บหนึ่ง ขอลงไลฟ์ก่อนแป๊บหนึ่ง มาเปิดไลฟ์ <laughs> วิ่งหากุญแจมันไม่ใช่อ่ะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่จ้ะ